Said, hold up, wait a minute, something ain't right.
พระเอกเนี่ยทึ่งไปเลยนะครับแต่ทางฝั่งไอ้แซมนั้นจำเราไม่ได้นะครับมาจำได้ทีหลังก็ตอนที่ lilly เรียกชื่อของเราต่อหน้ามันโจไบเดนเองเหรอเนี่ยไม่อยากจะเชื่อเลยนะดูเขาสิที่รักโตขึ้นเยอะเลยว่าไหมตรงนี้นะครับจับมือเป็นมารยาทไปก่อนเลยนะฮะซึ่งตอนนี้ไอ้แซมก็ได้สวมบทบาทเป็นสามีที่แสนอบอุ่นต่อหน้า lilly นะครับซึ่งมันขัดต่อความทรงจำของเราอย่างมากเลยนะครับอาจด้วยอะไรหลายๆอย่างมันหนักอึ้งเกินไปนะทำให้พระเอกของเรานั้นหน้ามืดล้มพับไปเลยทีเดียวฟื้นมาอีกทีนะครับด้วยความสับสนไม่รู้ว่าอะไรจริงอะไรไม่จริงนะครับพระเอกเลยถาม lilly ไปว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ lilly ก็เล่าว่านายมาหาฉันที่หน้าบ้านแป๊บเดียวก็เป็นลมไปเลยทางฝั่งพระเอกก็เข้าใจว่าเขาคงจะหลอนคิดไปเองว่าผัวเธออยู่กับเธอด้วยนะครับทันใดนั้นเองนะครับว้าวฉันไม่ได้อยู่ในห้องแป๊บเดียวนายก็จีบเมียฉันแล้วเหรอเนี่ยร้ายจริงๆชิบหายแล้วใจเย็นนะฉันแค่ล้อเล่น lilly ของฉันไม่มีทางหลงเสน่ห์ของนายอยู่แล้วได้กลิ่นอะไรไหมได้กลิ่น เอ็น ที อาร์ ว่ะเฮ้ย lilly เนี่ยก็ลุกไปเลยนะครับโดยสีหน้าที่ไม่ค่อยพอใจนะฮะและอ้างว่าเธอนั้นจะไปเก็บข้าวเก็บของทางฝั่งของสองหนุ่มนะครับผมเขาก็แยกตัวไปคุยกันหลังบ้านอีกทีหน้าที่ของแซมเนี่ยก็เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดนะครับพระเอกก็พูดออกไปตรงๆนะครับว่าฉันรู้นะว่าแกทำบางอย่างกับพ่อของฉันอ๋องั้นเหรอแกรู้อะไรมาบ้างล่ะพระเอกก็บอกไปว่าแม้ว่าเขาจะความทรงจำเสื่อมนะครับแต่ก็เริ่มที่จะจำอะไรได้แล้วและก็รู้มาว่าไอ้แซมเคยทำอะไรสักอย่างจนทำให้พ่อของเขาต้องหายตัวไปนะครับอย่างนั้นเองสินะแล้วแกไปรู้มาจากไหนล่ะใครบอกแก lilly งั้นเหรอตัดมาทางฝั่ง lilly นะครับเธอไปเจอ flash drive ที่พระเอกเผลอทำตกเอาไว้นะครับและตอนนี้เธอได้รู้แล้วนะครับว่าเราแอบสอดแนมเธอไปเรียบร้อยแล้วนะครับเรื่องราวมันค่อยๆจะตึงขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับเพื่อไม่ให้มันค้างนานเกินไปเนี่ยก็ช่วยกันกดไลค์ให้ครบห้าสิบไลค์นะครับผมแล้วคาวบอยจะรีบคลอดคลิปใหม่ให้มันทันใจทุกคนเองสุดยอดเลยนะครับฉันฉันจะรู้มาจากไหนไม่สำคัญหรอกสำคัญสินายดูเป็นคนฉลาดในสายตาฉันนะนายมีของอันนี้ฉันต้องยอมรับยกตัวอย่างเช่นเรื่องย่างข้างหลังฉันเนี่ยฉันเองก็ซ่อมมันไม่ได้นะพวกซ่อมนู่นซ่อมเนี่ยฉันไม่ได้เรื่องจริงๆมีของตั้งหลายชิ้นในบ้านหลังนี้ที่ฉันอยากจะซ่อมแซมแต่ก็ซ่อมไม่ได้มึงแพ้มเฮียอะไรเนี่ยแซมเรื่องมันตลกตรงนี้ฉันกลับบ้านมาอีกทีซิงค์น้ำก็ถูกซ่อมเรียบร้อยซะอย่างนั้น lilly ของฉันบอกว่านายเป็นคนซ่อมมันและตอนนี้นายกลับบอกกับฉันว่านายแอบได้ยินเธอพูดกับซูซานอย่างนั้นเหรอนายคงจะใช้เวลาอยู่กับเมียของฉันบ่อยมากสินะ ฮ่าฮ่าฉันเข้าใจนายนะฉันก็เคยอายุเท่านายมาก่อนฉันก็เคยหลงไหลสาวที่โตกว่าแต่พอฉันได้เห็นนายเนี่ยฉันก็รู้เลยว่านายไม่มีดีอะไรในตัวเลยสักนิดที่ทำให้สาวๆเหล่านั้นหลงนายได้แกมันไร้ค่าเหมือนกับพ่อของแกยังไงล่ะมึงว่าไงนะพ่อของแก ก็แอบชอบ lilly เหมือนกันยังไงล่ะเธอฮอตฉันเข้าใจแต่เธอไม่มีทางให้ค่าพ่อของแกและตัวแกเองก็เช่นกันวู้ฮู้แม่งแรงจะจัดนะครับเนื้อเรื่องแม่งตึงจะจัดเลยซึ่งเกมเนี่ยมันจะแนะนำให้เราตอบข้อสองนะครับแต่เฮ้ยมันจะเกินไปปะวะมันด่าพ่อเราเลยนะเว้ยจะหยุดแค่นั้นจริงๆเหรอสำหรับคุณยังไงผมไม่รู้นะครับแต่ผมเนี่ยจะเลือกข้อหนึ่งเว้ยแกรู้อะไรไหมแซมฉันตั้งใจจะมาคุยกับ lilly แต่ฉันก็ตัดสินใจได้ที่จะทำสิ่งต่างๆที่นายไม่ยอมทำสักทีเช่นซ่อมแซมซิงค์น้ำและเย็ดเมียของนายยังไงล่ะแซมได้ยินอย่างนี้นะครับไอ้แซมก็โมโหมากนะฮะเลยตั้งใจจะปล่อยหมัดเข้าหน้าของเราแต่ว่ารอบนี้นะครับเราเตรียมตัวมาดีจะจัดทำให้มันเนี่ยหลบได้นะครับและตันหน้ามันกลับเข้าไปเต็มๆหนึ่งทีสะใจมากๆครับหล่อมากเท่มากขอบคุณนะครับ lilly เนี่ยก็เข้ามาเห็นเหตุการณ์และได้ไล่เราออกจากบ้านนะครับและไล่เราออกจากหอเธอด้วยเช่นกันและยังบอกกับเราอีกนะครับว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันคือความผิดพลาดคือเอาง่ายๆนะครับถ้าชอบ lilly เนี่ยก็อย่าตอบแบบผมนะครับพระเอกก็กลับมาที่บ้านครับเพื่อเตรียมตัวที่จะย้ายออกจากหอนะครับซึ่งเรามีเวลาเพียงแค่สามวันเท่านั้นที่จะเตรียมตัวเนาะในใจเนี่ยก็นึกถึงแม่นะครับเลยตัดสินใจโทรไปหาเธอนะครับตรงนี้ให้เลือกข้อแรกเลยนะครับแม่ครับเราต้องคุยกันเรื่องของพ่อนะครับแม่ได้ยินอย่างนี้ก็พยายามที่จะเปลี่ยนหัวข้อคุยนะครับแต่รอบนี้พระเอกของเราเอาจริงนะครับผมแม่เลยใจอ่อนในที่สุดและได้เล่าว่าเหตุผลที่เธอไม่เคยบอกอะไรกับเราเกี่ยวกับพ่อเลยเนี่ยเป็นเพราะว่าเธอเองก็ไม่รู้เรื่องอะไรเช่นกันและเธอก็เกือบจะเสียทุกอย่างที่มีไปกับการค้นหาความจริงนี้เธอเสียบ้านเสียรถเสียเงินเสียทองไปกับนักสืบและทนายและเกือบจะเสียเราไปเพราะความปล่อยปละละเลยของเธอเช่นกันและเมื่อเธอได้เห็นเราเดินตามรอยของเธอเนี่ยมันทำให้เธอเศร้ามากๆนะครับได้ยินดังนั้นนะครับพระเอกเลยตัดสินใจบอกกับแม่ไปว่าเขาจะยอมแพ้และกลับบ้านแล้วเนี่ยผมชอบนะมันกลมกล่อมตอนฮาก็ฮาไปเลยนะครับเกมนี้ตอนเครียดเนี่ยก็หดหู่ไปเลยนะครับเกมทำออกมาดีใช้ได้เลยทีเดียวนะครับเกมดีครับมีขายใน Steam ไปซื้อกันด้วยนะหลังจากคุยกับแม่เสร็จนะครับผมพระเอกก็ตัดสินใจจะออกไปหาอะไรกินก็นึกถึงยายกอบลินนะครับผมก็เลยชวนนางไปเดทก็ว่ากันไปนะครับตรงนี้ให้เลือกข้อแรกเลยนะครับหลังจากนั้นทั้งคู่เนี่ยก็เข้าไปสั่งอาหารข้างในเนาะพระเอกก็ได้เล่าสถานการณ์ของตัวเองให้เธอฟังคร่าวๆนะครับว่าตอนนี้เขาก็ homeless ดีๆนี่เองแต่ไม่ต้องห่วงนะห่วงของหวานดีกว่าเธอยัดห่าไปกี่จานแล้วเนี่ยเธอก็บอกกับเราว่าไม่ต้องห่วงเรื่องแคลของกูหรอกของหวานทั้งหมดที่กูกินไปเนี่ยได้แล่นไปเลี้ยงสมองอันชาญฉลาดของฉันแล้วและด้วยความ genius ของฉันมันทำให้ฉันสอบติดมหาลัยแล้วสุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะแล้วเดาสิว่าฉันสอบติดมไหนเฮ้ยจริงปะเนี่ยจริงสิวะดูเหมือนว่านายจะต้องเจอกับฉันวันพรุ่งนี้อีกรอบแล้วสิแต่ท่าทีของพระเอกนะครับแสดงออกชัดเจนว่าเขาลังเลมากๆนะครับฉันไม่รู้จริงๆฉันกำลังจะไม่มีที่ซุกหัวนอนอยู่แล้วฉันยังควรจะไปเรียนอีกเหรอฟังนะโจไบเดนนายรู้บ้างไหมว่ามีคนมากมายตั้งเท่าไหร่ที่อยากจะได้เรียนหนังสือเหมือนกับนายอีกอย่างนายก็มีงานทำนายจะต้องพลิกสถานการณ์นี้ได้อย่างแน่นอนแถมนายยังเล่นเต้นเต้น Supreme ได้เก่งที่สุดในโลกอีกด้วยทำไมไม่ผันตัวเป็น pro player ซะเลยล่ะยังไงก็ตาม นายจะทำอะไรก็ทำแต่ว่าต้องเตรียมตัวมาเจอกันที่มหาลัยวันพรุ่งนี้ด้วยเข้าใจไหมเป็นไงฮะไม่หลงก็แปลกนะครับนางเนี่ยน่ารักแถมจริงใจอีกด้วยถึงว่านะครับ Simp นางเต็มไปหมดนะฮะใจคาวบอยเองก็เริ่มที่จะหวั่นไหวเหมือนกันนะครับแต่ภาพมาอีกทีนะครับตอนนี้พระเอกของเราจะกลับบ้านไปพักผ่อนนะครับพอเปิดประตูเข้าไปเนี่ยก็ต้องสะดุ้งไม่เห็นว่าเอมิลี่เนี่ยกำลังนอนนุดอยู่บนเตียงของเขานะครับและที่สุดเราก็ได้รู้ว่านางเป็นต้นเหตุของกกนที่หายไปของเรานะครับแถมเธอยังเข้ามายั่วเยกับเราอีกต่างหากคนจะเป็น homeless อยู่แล้วเนี่ยคนมันเครียดนะ ก็ตกลงไปเลยนะครับรออะไรนะฮะที่เดิมครับเบิ่มเบิ่มรอคุณอยู่ใน Discord ลิงก์ใต้คลิปอย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยหลังจากเสร็จกิจเนี่ยนางก็จะให้กุญแจเรามาสองดอกด้วยกันนะครับโดยที่เธอบอกว่าเราจะต้องได้ใช้มันทั้งสองดอกแน่นอนแต่นางไม่บอกนะว่าดอกไหนใช้กับดอกไหนนะครับพระเอกเองก็ทดลองกับห้องตัวเองนะครับปรากฏว่าใช้ได้ละหนึ่งดอกนะครับอีกดอกเนี่ยมันเป็นห้องไหนนี่ยังไม่รู้หลังจากผ่านเรื่องวุ่นวายทั้งหมดเนี่ยพระเอกก็ตัดสินใจที่จะนอนพักสักหน่อยนะครับซึ่งตอนนี้พระเอกของเรานะครับอยู่ในความฝันอีกแล้วซึ่งใครกินยาเม็ดสีไหนก็จะเจอต่างกันนะครับเนี่ยผมกินสีฟ้าไปเนาะก็จะเจอน้องนางฟ้านะครับทีนี้น้องเขาก็จะลากเราให้ไปเผชิญหน้ากับความกลัวของตัวเองนะครับซึ่งความกลัวนั้นก็คือเจซูซานนั่นเองมันก็ไม่มีอะไรมากครับก็เป็นฝันที่พระเอกมันมโนเองในหัวนะครับตัดภาพมาที่ความเป็นจริงอีกครั้งนึงนะครับพระเอกก็ตื่นขึ้นมาเจอกับสายเรียกเข้าของเจซูซานนะครับตัวเอกก็ขอกับเจซูซานว่าเขาอยากไปคุยเรื่องงานกับเธอจริงๆได้ไหมเจซูซานก็บอกว่าเออได้สิไปหาเธอที่บ้านติดทะเลแล้วกันพอมาถึงบ้านของเจซูซานเนี่ยทั้งสองก็นั่งลงคุยกันนะครับทางฝั่งของซูซานเนี่ยเธอก็เป็นห่วงเราเพราะเห็นว่าท่าทีของเราเนี่ยแปลกๆไปนะครับผมตรงนี้ให้ตอบข้อสองไปเลยนะครับตัวเอกมันจะเล่าความจริงให้ซูซานได้รับรู้ว่ามันก็ไม่มีอะไรจะเสียแล้วจริงๆมันก็ได้บอกนะครับว่าตัวมันเนี่ยรู้แล้วนะว่าเธอและ
Okay. Okay. Okay.
lilly เนี่ยรู้เรื่องพ่อของมันแต่ไม่ยอมบอกให้มันรู้ทั้งหมดเลยตัดสินใจจะแอบสอดแนมเธอนะครับจนมันเนี่ยได้ยินเรื่องที่เธอพูดกับ lilly วันนั้นว่าเธอและ lilly มีส่วนทำให้พ่อของเขาหายตัวไปแต่คุยกันยังไม่ทันเสร็จนะครับน้องซูก็เข้ามาในชุดกีเผาสุดยั่วนะครับและได้วาดลวดลายมารยาของเธอให้ป้าซูซานไปหยิบน้ำมาให้พอป้าไม่อยู่เธอก็พุ่งมาตวาดเราทันทีนะครับไอ้งัวมึงคิดจะทำอะไรกันแน่วะเฮ้ยเธอไปทำอะไรที่นี่อ่ะก็ทำเรื่องฉลาดฉลาดไงไม่เหมือนมึงหรอกเฮ้ยมึงจะทำอะไรกันแน่วะเนี่ยฉันต้องบอกความจริงกับเธอน่ะจังหวะนั้นเองนะครับป้าสุซานก็โผล่ขึ้นมาแล้วก็ถามออกมาว่าความจริงอะไรกันโจไบเดนตรงนี้นะครับเลือกข้อแรกเลยนะครับพระเอกมันก็จะบอกความจริงทั้งหมดทั้งมวลนั่นแหละบอกหมดเปลือกเลยว่ามันทำอะไรไปบ้างนะครับซูก็เผลอตัวแล้วถามเราว่าเรารู้อะไรมาบ้างต่อหน้าป้าซูซานเลยนะครับทำให้ป้าซูซานน่ะสงสัยและถามเธอไปว่ามีส่วนเกี่ยวในการแอบสอดแนมหรือเปล่าให้ตอบข้อแรกเพื่อเป็นการ save ซูกันเลยนะครับพระเอกก็จะบอกว่ามันทำเองทั้งหมดเลยซูไม่เกี่ยวป้าก็ถามเรานะครับว่าแล้วเรารู้อะไรไปบ้างนะครับมันก็บอกว่าตัวป้า lilly และไอ้เฮียแซมนะครับมีส่วนทำเรื่องแย่ๆกับพ่อของมัน เผลอๆนะครับลุงชาลีก็น่าจะมีส่วนด้วยเพราะงั้นนะฮะบอกมาเดี๋ยวนี้ว่าพ่อของมันอยู่ไหนกันแน่ซูซานก็บอกว่าความจริงคือนางเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพ่อของเราหายไปไหนพระเอกก็ซักไซต่อนะครับว่าแล้วเรื่องแย่ๆที่คุณพูดล่ะว่าคุณทำกับพ่อผมมันคืออะไรกันแน่ซูได้ยินก็ออกตัวปกป้องลุงทันทีนะครับว่าลุงเธอไม่เกี่ยวจริงๆไม่เกี่ยวแน่ๆนะตัวเอกก็บอกว่าถ้าไม่เกี่ยวแล้วทำไมตัวมันถึงต้องโกรธลุงขนาดนั้นในคืนอุบัติเหตุด้วยล่ะพอซูได้ยินก็ช็อกหนักมากนะครับและคิดว่าเราอาจจะเป็นต้นเหตุของอุบัติเหตุก็ได้นะครับสถานการณ์มันเริ่มไปกันใหญ่นะทางป้าซูซานเลยตัดสินใจที่จะเล่าความจริงทุกอย่างให้เราฟังเธอจึงไล่ให้ซูออกไปข้างนอกก่อนนะครับพอเราได้อยู่กับป้าสองต่อสองนะครับเธอก็ได้เล่าให้เราฟังนะครับว่าหลังจากที่ไอแซมมันได้รู้จักกับพ่อของเรานะครับมันก็ชักจูงใจให้พ่อของเราเนี่ยลงทุนอะไรเสี่ยงๆไปกับมันนะครับพ่อเราก็ดันเห็นว่ามันเป็นการท้าทายเนาะเลยตกลงกับไอเดียของมันนะครับแต่ว่าไอแซมกลับไม่ลงทุนด้วยนะครับโดยอ้างว่ามันจะเป็นการเพิ่มความเสี่ยงเปล่าๆนะครับสุดท้ายก็ลงเอยที่พ่อของเราเนี่ยจมไปกับกองหนี้นะครับในขณะที่แซมเนี่ยได้ผลกำไรอย่างมากมายอันที่จริงคือพวกเราทุกคนเนี่ยได้ผลกำไรกันหมดเลยพวกเราที่ว่าก็คือพวกอีเจเจทั้งหลายนะฮะแต่ทุกคนไม่รู้ไงว่ากำไรเนี่ยมาจากการเล่นสกปรกของไอ้เฮียแซมนะครับผมพ่อของเรากับไอ้แซมก็ทะเลาะกันนะครับหลังจากนั้นพ่อของเราก็เริ่มทำตัวแปลกไปนะครับไม่นานนักพ่อของเราก็หายสาบสูญไปเรื่องทั้งหมดที่สุซานรู้ก็ประมาณนี้แหละครับพระเอกได้ยินก็เอารูปให้สุซานดูต่อนะครับเธอเองก็จำได้นะครับรูปนี้เธอถ่ายคนเดียวแม่เราเป็นคนถ่ายให้เธอเองในงานเต้นรำการกุศลที่พวกเธอจัดตั้งขึ้นมาเพื่ออุทิศให้กับพ่อของเรานะครับไอ้เชี่ยโคตรจอมปลอมเลยนะสังคมคนรวยเนี่ยโกงเขาล้มละลายซะขนาดนั้นยังมาทำทรงจัดตั้งการกุศลในนามเขาอีกไม่ไหวว่ะเกินไอ้เหี้ยหนักละหนักละกูเนี่ยหนักละอินละชิบหายพระเอกเนี่ยก็นึกขึ้นได้นะครับว่าไอ้งานนี่แหละที่อลิซาตั้งใจจะไปแสดงเออโฮอี้ก็ยังบอกอีกว่าอีเวนต์เนี่ยสำคัญมากๆในแวดวงไฮโซไฮซอนะครับเจซูซานก็บอกให้เรานั่งลงก่อนนะครับเธอเนี่ยจะให้งานกับเราในคืนงานเต้นรำเนี่ยแหละเธออยากให้เราไปส่งของนอกเมืองให้เธอนะครับแน่นอนว่าเธอจะให้พิเศษกับเราด้วยแล้วพระเอกก็นึกขึ้นมาได้ว่าเราได้สัญญากับอลิซาว่าจะไปช่วยเธอเต้นรำเนาะก็เลยปฏิเสธเจ๊ไปนะครับเสร็จสับเนี่ยพระเอกก็ขอบคุณป้าซูซานนะครับและขอตัวแยกย้ายออกมาข้างนอกอีกครั้งนะครับเราก็โดนรุ่นพี่ซูเรียกไปไถตังค์ไม่ใช่แต่อารมณ์เหมือนนะครับเธอก็เอากระดาษให้เราดูนะครับน่าจะเป็นใบรับรองแพทย์นี่แหละซูก็บอกว่านางแอบไปค้นของต่างๆในห้องป้านะครับในระหว่างที่เราสองคนคุยกันทำให้เธอได้รู้ความจริงว่าเรานั้นเป็นโรคความจำเสื่อมนะครับและถามเราอีกว่าทำไมไม่บอกกับเธอตั้งแต่แรกตัวเอกก็บอกว่ามันไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องเอาเรื่องนี้ไปป่าวประกาศให้ทุกคนรู้ซะหน่อยก็เลยเลือกที่จะไม่ได้บอกเธอตั้งแต่แรกนะครับพอเธอรู้ว่าเราเนี่ยความจำเสื่อมนะครับเธอก็พยายามที่จะทำดีกับเรานะครับผมโดยที่เธอก็ชวนให้เราลองมาขับรถ
Sussy baka. Okay.
ไหมเผื่อว่าเราอาจจะขับเป็นซึ่งตัวเอกมันก็ไม่แน่ใจเนาะแต่ทันทีที่ได้จับพวงมาลัยเนี่ยมันก็สัมผัสได้เลยว่ามันจะต้องขับรถเป็นอย่างแน่นอนก็ให้เลือกข้อแรกเลยนะครับปรากฏว่าพอได้ขับจริงๆเนี่ยจึงได้รู้ว่ามันขับไม่เป็นมันคิดไปเองทั้งนั้นนะครับหลังจากนั้นเนี่ยซูก็อาสาที่จะขับรถไปส่งเราที่บ้านนี่ครับตัดภาพมาอีกทีเนี่ยพระเอกก็ถามกับซูว่าทำไมจู่ๆถึงมาทำดีด้วยเนี่ยตอนแรกเธอยังดูเครียดๆอยู่เลยซูก็บอกว่าพอเธอได้รู้ความจริงว่าเราเนี่ยความจำเสื่อมเธอก็โกรธเราไม่ลงนะครับสัก
I don't know, man.
Okay.
พักเนี่ยเธอก็ขับรถมาจอดนะครับผมและพาเรามาดูวิวอันสวยสดงดงามนะครับเธอได้เคลมว่าวิวตรงนี้สวยกว่าวิวที่บ้านป้าของเธอซะอีกทั้งคู่ก็พากันมายืนดูวิวกันสักพักนะครับซูเองก็ได้เปิดใจคุยกับเรานะครับว่าพ่อแม่ของเธอเนี่ยไม่ได้แคร์เธอมากนักนะครับมีเพียงแต่ลุงชาลีนี่แหละที่ทำให้เธอเนี่ยยิ้มได้หลังจากที่ลุงเสียไปพ่อกับแม่ของเธอเนี่ยก็ห่างเหินหนักขึ้นไปอีกบางทีเธอก็คิดนะครับว่าอาจจะเป็นเพราะเธอด้วยหรือเปล่าที่ทำให้เรื่องมันยากเย็นแบบนี้นะครับนั่นเลยเป็นเหตุผลที่เธออยากจะลืมทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องที่เธอสงสัยในตัวป้าสุสานเธอไม่อยากให้เราไปสืบเรื่องของป้าเธออีกแล้วทางฝั่งพระเอกเนี่ยก็ตกลงนะครับเพราะมันเองก็รู้ทุกอย่างที่อยากจะรู้จากป้าสุสานแล้วเหมือนกันฉันเสียใจเรื่องพ่อแม่ของเธอด้วยนะฉันไม่อยากรู้เลยว่าพวกเขาหมางเมินเธอขนาดนี้โอ้โหหนักเลยแหละราวกับว่าฉันไม่มีตัวตนอยู่ตรงนั้นเลยแหละฉันเอาไม่รู้สิช้างมั้งใช่ฉันเอาช้างมาทั้งตัวยัดเข้าบ้านเนี่ยพวกเขาก็คงจะไม่สนใจด้วยซ้ำมั้งอู้ได้ยินดังนั้นนะครับพระเอกก็ปิ๊งไอเดียพิชิตรักนาย
Sussy baka. Okay.
homeless ขึ้นมานะครับถ้าเปลี่ยนจากช้างเป็นคนแทนได้มุ้ยแน่นอนพวกเขาไม่มีทางเห็นแน่นอนอ่ะว่าแต่ทำไมอ่ะนายอยากได้ที่พักงั้นเหรอก็ตอบข้อแรกไปเลยนะครับขอไปพักที่บ้านของเธอเลยนะครับทุกคนซึ่งเธอก็อนุญาตนะครับแต่ว่ามีข้อแม้นะคือเราเนี่ยต้องหาแดกเองข้าวของต่างๆนานาก็ต้องเก็บให้เรียบร้อยนะครับเพราะเธอไม่ใช่ maid ของใครจะว่าไปเธอในชุด maid เนี่ยก็คาวาอิใช้ได้นะครับซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยสองหนุ่มสองสาวเนี่ยเขาก็จะเล่นรักสุดโรแมนติกกันบนรถนะครับให้เลือกข้อแรกได้เลยเช่นเคยว่าอยากเห็นเบิ่มๆให้เข้ามาดูใน Discord ของคาวบอยกันได้เลยนะครับเสร็จธุระแล้วเธอก็จะพาเราไปส่งถึงบ้านเลยนะครับสุดยอดเลยก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับทุกคนตอนนี้เป็นอีกตอนที่เข้มข้นไปด้วยในเรื่องจริงๆนะครับถ้าไม่อยากค้างคาใจก็ช่วยกันกดไลค์ครบห้าสิบนะครับอันนี้ย้ำหลายรอบเหลือเกินพอมันครบห้าสิบเมื่อไหร่เนี่ยจะรีบปล่อยคลิปใหม่ทันทีนะครับส่วนตอนนี้นะครับคาวบอยขอตัวไปก่อนนะฮะไว้เจอกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย
You stupid.